ติดตั้งรีโมทกดปุ่ม Start SmartKey นะครับ TOYOTA COMUTER นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ เอ ที ซี วิทยุนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ได้ไฟ on เช็คระบบแผงน้ำปั่นนะครับ ถ้าต้องการสตาร์ทนะครับเหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มแท้ที่ลูกค้า จัดตรงรุ่นนะครับ ใส่เป็นตัว ที อาร์ ดี นะครับ แต่เป็นปุ่มสตาร์ทแท้ TOYOTA นะครับ ดับเครื่องนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ ระบบก็จะปิดลงนะครับ คันนี้ติดพร้อมฟังก์ชันเสริมมาสั่งล็อกคลายล็อกที่เบ้ามือเปิดประตูนะ ตัวนี้เป็นมือเปิดแท้ของญี่ปุ่นนะครับ จะเป็นปุ่มตรงรุ่นเลยนะครับ กดล็อกนะครับ สั่งล็อกกระจกมองข้างก็จะพับเก็บให้นะครับ กดคลายล็อกครับ กระจกก็จะกางออกนะฟังก์ชัน smart door ที่ร้านจะไม่มีเสียงนะครับ เวลาคลายล็อกนะครับ สั่งล็อกที่รีโมทนะครับ สั่งคลายล็อกนะครับ สั่งล็อกที่ smart door อีกครั้งหนึ่งนะครับ ฟังก์ชันสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ หลังจากล็อกรถไปแล้ว สิบห้า วินาทีนะครับ กดรูปรถค้างไว้นะครับ สังเกตกระจกมองข้างกลางออกนะ มีเสียงตอบรับมาสามครั้งนะครับว่ารถสตาร์ทติดนะครับ ตอนนี้รถสตาร์ทอยู่รถจะล็อกอยู่นะครับ ภายใน สิบถึงสิบห้า นาที ถ้าเราไม่กลับมาที่รถเครื่องยนต์ก็จะดับลงเองนะครับ สั่งดับเครื่องด้วยรีโมทนะครับ กดรูปรถค้างไว้นะครับ ระบบก็จะเคลียร์กระจกมองข้างให้นะครับ สั่งพับแล้วรถก็ล็อกนะครับ อันนี้ลูกค้าติดฝาท้ายไฟฟ้าเพิ่มมานะครับ กดรูปรถสองครั้งนะครับ หนึ่ง สองนะครับ สั่งเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ตัวฝาท้ายไฟฟ้านี้ลูกค้าอัปเกรดมานะครับ เพราะในรุ่นนี้จะไม่มีระบบนะครับ กดรูปรถนะครับ สั่งปิดนะครับ สองครั้งนะครับ นี่จะทดสอบระบบนะครับ กรณีที่ไม่มีรีโมทอยู่ในรถว่ารถจะสตาร์ทได้ไหมครับ ตัวนี้รีโมทอยู่ที่ตัวรถนะครับ เหยียบเบรกนะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ดับเครื่องนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ ระบบก็จะปิดลงนะครับ ตัวนี้เราจะเอารีโมทออกห่างจากรถ หรือว่าลืมล็อกรถนะครับ เดินกลับมาที่รถ ถ้าไม่มีรีโมทหรือเป็นคนที่ไม่มีรีโมทนะครับ จะมากดปุ่มระบบ ไม่ได้นะครับเหยียบเบรกนะครับกดปุ่ม จะไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับ เหยียบเบรกค้างไว้กดที่ปุ่มนะครับ ไม่มีรีโมทจะสตาร์ทไม่ได้นะครับ นำรีโมทกลับไปที่รถนะครับ หลังจากที่รีโมทกลับมาที่ระยะสัญญาณของรถนะครับ เหยียบเบรกนะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ รถก็จะสตาร์ทติดนะครับ